ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่นะครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีลักษณะ ผลิตภัณฑ์นะครับ เฟรชโดส จะมีทั้งหมด3แบบนะครับแบบแรกคือ เฟส นี่ครับ เฟสแอนด์เช็ค นะครับ Boost Up แล้วก็อันที่2นะครับ เฟสแอนด์เช็ค โคลาฟีซีนะครับอันที่3คือ เฟสแอนด์เช็ค นะฮะ L-carnitine 500 นะครับ ก็วิธีการใช้นะครับก็คือ นี่ครับ การบริโภคน้ำเปล่านะครับที่ในขวด ประมาณนี้นะครับตามความชอบเลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำเปล่า เอาออก เพียงเล็กน้อยนะครับแล้วเรากินก่อนก็ได้นะครับเปิดน้ำแล้วก็ เอาน้ำกินแล้วกินก่อนก็ได้นะครับไม่ให้น้ำมันล้นออกมานะครับ อันที่สองคือนะครับเอาฝาของเขาออกไปนะครับแล้วก็ใส่ฝาของ โดสเฟสเนี่ยลงไปแล้วก็ กดนะครับพอกดเสร็จแล้วแล้วก็กด จะมีสารอาหารนะหล่นลงไปในน้ำอันที่สี่คือเราต้องเขย่าให้สารอาหารเข้าด้วยกันแล้วก็ปิดฝาพร้อมดื่มนะครับ นี่ ของเขาจะมีนะฮะนี่ประโยชน์ของเขา มีสินค้าฮาลาลด้วยนะ มองเห็นไหมครับ มันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับ คำเตือนเด็กแล้วก็ สตรีไม่ควรดื่มนะครับ นี่มาดู โภชนาการของเขา มองเห็นนะครับ ไขมันทั้งหมด 0% ไขมันอิ่มตัว 0% คอเลสเตอรอล 0% โปรตีน นี่ครับอ่านดูนะครับ สุทธิ 3.5 กรัม มีหาข้อมูลได้ครับที่เฟซนะครับ freshdose.com นะครับ นี่ของเขาจะมี สกัดจากน้ำแอปเปิลนะครับ สกัดจากแอปเปิลชาเขียว สกัดจาก เมล็ดกาแฟ ไม่คั่วนะครับนี่ ไม่มีน้ำตาลนะครับ 0ไขมัน 0% นะ ก็มีพลังงาน 15 แคลอรี่นะครับนี่คือ นี่ของเขานะสีเขียวนี่ครับ L-carnitine 500 ด่วนที่2นะครับนี่ เฟส แอนด์ เชค นะคือ คอลาฟีนฟีนพีนซีนะ สีม่วง นี่ฮะวิธีการดื่มวิธีการทำนะ ก็เราซื้อน้ำเปล่ามาขวดหนึ่งแล้วก็กินสักนิดหนึ่งครับเพราะเราใส่นี้ไปมันจะล้นออกมานะแล้วก็ กินสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ใส่ ตัว เดดโฟส เฟสโดสลงไปข้างบนแล้วหมุนก็กดปุ่มนะกดปุ่มมันก็สารอาหารก็เอาลงออกมาในน้ำเราก็สามารถที่จะดื่มกระหายได้นะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้มีขายอยู่ที่นะร้านชั้นนำต่างๆนะฮะ อย่างนี้ผมก็ซื้อที่ 7-Eleven นะ มันเล็กมากนะท่านผู้ชมต้องผมก็โฟกัสสายตาไม่ค่อยดีนะอายุมากแล้ว นะครับมีทั้งหมด3สีนะฮะ3กลิ่น Boost Up ก็มีนะครับ อ๋อนี่ครับเขาบอกแล้วนะ Boost Up สกัดจากโสมวิตามินมีวิตามินรวมนะสกัดจาก เมล็ดกาแฟที่ไม่คั่วนะตรงนี้ข้างหน้านะ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ คอลลาเจนนะครับ ไตเปปไทด์ 2,000 มิลลิกรัม วิตามินซีแล้วก็ ไลโคปีนนะ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะใส่น้ำเข้าไป เป็นไงบ้างนะผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ มันเป็นสารอาหารนะครับ ก็อย่าลืมครับกด Subscribe ติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อนะทำให้ร่างกายเราสดชื่นนะครับแต่ละวัน
Kita. Apa nak pakai?